สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดพันไม้อีกครับ หลังจากน้ำลดนะครับ ทยอยตัด บรรยากาศเช้าๆครับ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะครับ มีหมอกตอนเช้า บรรยากาศ เย็นๆตอนเช้าๆ ตอนนี้อยู่ที่แปลง พันไม้นะครับ อันนี้ เขาเรียกกันว่าอีพีด่างนะครับ จะเป็นไม้เลื้อยนะครับนี่ครับ นะครับ สามารถ เลื้อยขึ้นหลักได้นะครับ ยอดยาวนะครับ ใบด่างนะครับ อันนี้เป็นอีพีด่างขาวครับ ในตอนช่วงที่ไม้ด่างราคากำลังดีนะครับ ราคาเขาก็ดีนะ อีพีด่างนะครับ ตัวนี้ด่างขาวนะครับ1ยอด2ยอดเนี่ยใน1กระถางเนี่ยครับประมาณ200ถึง300บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ความด่างความใหญ่นะครับ <coughs> แต่หลักร้อยแน่นอนนะครับ ถ้าใหญ่ๆมากๆก็เป็นหลักพันนะครับ หลายๆพัน แต่ตอนนี้ราคาเขาเริ่มลงแล้วนะครับ ราคาเขาลงเยอะแล้วก็เหลือหลักสิบนะครับ40-50 บาท นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัดไปทำพันธุ์นะครับ ถึงราคาเขายังจะ ลง นะครับแล้วก็ยังทำพันธุ์เขาอยู่นะครับ เราเอาความสวยงามของเขานะครับ มาเป็นจุดเด่นนะครับในการขายนะครับ เรื่องราคาว่ากันทีหลังนะครับ ไม่เป็นไรถึงราคาจะลงเราก็ยัง ขายได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกแบบว่าที่มันด่างเยอะๆเลยนะครับ เอาแบบว่าด่างสวยๆเลยด่างฮาร์ป นะครับด่างวากิวอย่างนี้เลยนะครับ อันไหนด่างมาเยอะเราก็จะไม่ตัดนะครับปล่อยไว้ก่อน เลือกเฉพาะที่ด่างเยอะๆนะครับ อีพีก็จะมีด่างขาวนะครับด่างขาวด่างเหลืองด่างเหลืองก็จะมี2แบบนะครับ เขาเรียกว่าเบอร์1เบอร์2นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ความสวยของเขานะครับ แต่ก่อนนะครับเนี่ยหนึ่งยอดนะครับ แบบนี้นะครับ200 ถึง 400 บาทนะครับต่อหนึ่งยอดนะครับลายดีๆแบบนี้นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ผู้ อีพีด่างเนี่ยครับเนี่ย เวลาเขาโตขึ้นนะครับใบเขาจะฉีกออกมาแบบเนี้ย นะครับ บางคนก็เรียกภูฉีกนะครับ แบบเขียวก็มีอันนี้เป็นตัวด่างนะครับ <coughs> ด่างก็จะมีด่างขาวนะครับแล้วก็ด่างเหลืองด่างเหลืองจะมี2แบบนะครับ เขาเรียกกันว่าเบอร์1เบอร์2นะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ ส่วนวันนี้เราจะมาตัด <coughs> ด่างขาวนะครับนะครับ เวลาตัดนะครับเนี่ยเห็นไหม ให้ตัดแล้วเนี่ยครับมีรากติดมาด้วยนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการเอาไปชำนะครับ ชำก็จะติดง่ายนะครับเนี่ยมีราก นะครับ มีรากเขาติดมาด้วยแต่ถ้าตัดแล้วไม่มีรากเนี่ย โอกาสที่จะรอดก็มีแต่น้อยนะครับ ตัดแล้วมีรากอาจจะรอดโอกาสสูงมาก 80% ขึ้นไปเลยนะครับ เวลาเอาไปชำก็ไปชำใส่ขุยก่อนในกระถางเล็กๆนะครับ หนึ่งกระถางอาจจะชำหนึ่งยอดนะครับหรือว่า2ยอดแบบนี้เลยนี่ ประกบคู่แบบนี้แล้วก็ชำลงไปในกระถางเบอร์4นะครับเล็กๆนะครับใส่ขุยมะพร้าวในการชำนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสวยไหม นะครับ